โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นซอง เดี๋ยวเราไปอยู่ทีมแพ้ดีกว่านะ ไปช่วยทีมแพ้ ไม่รู้ว่าจะไปช่วยถ่วงหรือว่าช่วยยิงนะครับ <laughs> โอเคเรามาลุยกันเลย ด่านเนี้ยต้องซองเท่านั้นอ่ะ ผมว่ายังไงก็ต้องซอง โอ้โห โอ้โห ปืนโกง มาเจอปืนโกงท่านผู้ชมว่าทำไมทีมเราแพ้ยับ เพราะว่าซองซอมบี้เนี่ยโคตรโกงเลยครับ ดูนะท่านผู้ชม มันเป็นปืนที่โกงจริง ๆ ครับ ถ้าใครเล่น macro บวกกับปืนเนี่ย โกงแบบ มันโกงจริง ๆ อ่ะ ผมต้องบอกว่ามันโกงสุดๆเลย เห็นไหมเวลายิงแล้วแบบ มันยิงง่ายแล้วมันแรงด้วยอ่ะ เฮ้ยใจเย็นนะ น่าโดนไหม โอ้โห มาจากไหนเนี่ยกลับพริบมาเลย เอานี่เราอยู่ฐานเขาเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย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 จิกปืนหน่อย นึกว่าซอมบี้ที่ไหนได้ปืนอะไรของมันวะ ลูกซองธรรมดาเนี่ย โอ้โห โดน เราสู้เขาไม่ได้หรอกปืนเขา มันใครบอกว่าปืนไม่เกี่ยว ผมบอกเลยเกี่ยว นะ เกมนี้ไม่เกี่ยวปืนได้ไง สวย 3-1 ครับ 3-1 เนี่ย ถ้า 3-1 มันจะไวมากนะครับ รีบหนีวะ เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บยิงมาจากไหนเนี่ย ยังไม่รู้เลย เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย โอ้โห เหมือนมันโปรเลยอะโปรหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้โปรแล้ว โปรแล้ว โปรแล้ว เติมเลือดเหรอ ไม่ให้เล่น <laughs> อยู่ไหน นี่ สวย มีคนสะกดรอยตามเรามา สะกดรอยตามมา ทุเรศมาก สะกดมาแบบทุเรศ ขอปืนหน่อยนะ เฮ้ย ทำไมมันกระเด็นแบบนั้นอ่ะ โอ้โห จะจิกปืน ไม่ให้เล่นอีกแล้วฮะ มา เราบุกฐานเลยฮะ เราบุกฐานเลยอยู่ไหน ไม่มี 3 รุม 1 3 รุม 1 ไหวไหม โอ้โห จะตายอยู่แล้ว ทุกคนเจ็บหมดอ่ะ ผมยิงโดนหมดอ่ะเมื่อกี้ แต่พอดีเขา3ตัวเราจะไม่ทันเขาอ่ะ มา สะกดรอยตามไป โอ้โห โดนเต็มเต็มไม่ตาย ท่านผู้ชม เออ เต็มเต็มไม่ตาย เฮ้ย โอ้โห ผมว่าสนุกนะ ด่านนี้มันแคบแล้วมันเจอกันง่าย โดยที่ว่าไม่ต้องแอบก็แบบมาจ้าเอ๋กันเลยอ่ะ ผมว่าหนุกเลยด่านเนี้ย แต่ว่าปืนโกงมันก็ไม่โอเคอ่ะ แล้วเล่น macro บางคนอ่ะ เราไม่ได้ว่าทุกคนนะ แต่ว่าทุกวันนี้เกม PB มันมี macro อยู่นะ แต่เป็นสมัยผมอ่ะ มันมีเยอะมากนะครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่ตายอีกท่านผู้ชม มันจะอืดอะไรขนาดนั้นวะ ขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อย โอ้โห นึกว่า อุ้ย นึกว่าซอมบี้ ที่ไหน ปืนอะไรของมันเนี่ยฮะ ปืนทอง เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห ไม่โดนหรอ ตาลายนะผมเนี่ย ดึกดึกดื่นดื่นอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ กระพริบเหมือนกัน โอ้โห จังหวะเขาได้ มันเป็นการชิงจังหวะกันนะ ผมชอบ ด่านนี้มันแคบแล้วมันเจอกันง่ายจริงๆนะฮะ สวย ช็อต เฮ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย ไม่เห็นตัวเลย ใจเย็นดิ เออ เฮ้ย เต็มเต็มไม่ตายท่านผู้ชม ผมยิงไปเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม มันจะอืดเกินไปหรือเปล่า โอ้โห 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 มาไม่ยั้งเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตอนนี้ชิบหายจัดแล้ว เฮ้ย 3 รุม 1 โอ้โห ตาย ถึงจะแพ้แต่ก็สนุกนะครับ มา ไป โอ้โหโอ้โหอยู่ไหน โอ้โหไม่ทักทายกันเลยมาถึงก็เอากันเลยเหรอ แพ้ยับเลยทีมเรานะผมเข้ามาก็ถือว่าได้ช่วยทีมไปนิดนึงนะฮะฆ่ามากกว่าตาย1 คิวนะครับกดต่อเลยมาสนุกนะฮะ เราไม่มีปืนซอมบี้ฝ่ายเขาซอมบี้ทั้งนั้นอ่ะ อ๋อนี่ทำเป็นไม่ถือนะแต่จริงๆแล้วทุกคนมีหมดพอเข้าไปในเกมก็เปลี่ยนปืนเล่นซอมบี้ อันนี้คือหลอกตั้งปืนหลอกว่าใช้ปืนนี้อะไรประมาณเนี้ยปืนนี้มันไม่แรงไง ฉลาดดีนะครับ มาลุยเลยมากดเลยเชิญเพื่อนอีกสักหน่อยแล้วกัน ถ้าคนเยอะมันยิ่งมันพอเข้าใจไหมพอคนเยอะแล้วมันแบบ มันเบียดเบียดกันมันสนุกอ่ะมันพอเกิดปุ๊บยิงกันปั๊บอะไรแบบนี้ฮะ สักครู่นะครับโอเคมาลุยกันต่อเลย ถ้าลูกซองเนี่ยแคนที่ได้ชื่อว่าเล่นซองเทพคือแคนสลาย ทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะเฮ้ยโอ้โห มาถึงก็เอามาเราใช้ปืนนี้ด้วยป่ะ ปืนเหมือนที่เขายิงเราเมื่อกี้ อยู่ไหนวะเฮ้ยติดอะไรวะ เฮ้ยเออ สวยสวยสวยกระสุนหมดกระสุนหมดใจเย็น ตรงนี้แน่นอน โอ้โห ซองแคนสลายเล่นซองได้เก่งมากนะครับเป็นแคนระดับหนึ่งเลยที่เล่นลูกซองเก่ง แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาใช้มาโครหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าเขาใช้ไม่ใช้แต่บางคนอ่ะใช้ มันว่าทุกคนอ่ะไม่ได้ใช้ทุกคนนะบางคนอ่ะใช้มาโครนะครับที่ผมรู้แค่นั้นแหละ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะเพราะมันสับเร็วขนาดนั้นมันไม่ธรรมชาตินะท่านผู้ชมสับแบบฟุบฟุบฟุบขนาดนั้นนะ มาเลยมาเลยเขารู้ว่าเราอยู่นี่เขารู้แต่ทำเป็นไม่รู้ มาทีมเราเอาชนะหน่อยเอาชนะหน่อย นั่น มา เฮ้ย สวยแล้วปืนอะไร จิกไม่ได้ด้วยน่าจะทำกันจิกเอาไว้ สวยโอ้โห ด่านนี้ต้องลูกซองเท่านั้นนะครับ โอ้โหโอ้โหไม่โดนเลย ยิงไป3นัดเพิ่งโดนโอ้โหดูเขายิงเรานะ น่าจะมาโคเนี่ยผมให้ดูยกตัวอย่างนะมาโคจะลักษณะนี้นะดูนะดูให้ดี นี่คือมาโคที่มันยิงแบบถี่กันแบบโดยที่ไม่ต้องสับอ่ะนั่นคือมาโคดูไม่ยากครับท่านผู้ชม มันยังมีมาโคกันอยู่อีกนะไม่น่าเชื่อ มาดิออกมาดิทางนี้แน่นอน ทางนี้แน่นอนทางนี้แน่นอนทางนี้แน่นอน ถ้าเดียวผมไม่กลัวเลย 1-1ก็ได้แต่ใช้ปืนเหมือนกันนะว่าล่ะโอ้โหปากดี ปากดีเอามีดไหมล่ะมีดไหมล่ะโอ้โหเขาเห็น ทำเป็นไม่เห็นนะ มันนี่ก็ตอแหลขั้นเทพจริง สวย สวย เราต้องอัดตัวนะซองอ่ะอัดหัวก็ได้แต่หัวแม่งโดนหน้ากากก่อน มันไม่ใช่ว่าจะโดนตัว โอ้โหโดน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 มาดิ13-16 ไม่น่าเกลียดเราสู้ได้เราสู้ได้ดิเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยเพื่อน เราสู้ได้แน่นอนได้ลูกซองอย่าให้ผมถือลูกซอง อันนี้นะบอกเลย มีหนาวอ่ะผมถืออันเนี้ยมีหนาว ถ้าผมถือปืนซองซอมบี้อ่ะมีหนาวแน่นอน โอ้โหดู ออกไปยากเลือดเราเหลือน้อยแล้วโอ้โหดูฮะ ยังตามมายิงได้อะมันจะโหดไปไหนวะ โอ้โหโอ้โหโดนทั้งสองนัดแล้วไม่ตายนะท่านผู้ชมดูดิ มันจะอึดอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ อึดจัดเลยอึดจัดเลยอึดจัดเลยไม่โดนอีก สวยสวยสวย สวยขอซองซอมบี้หน่อยนะ รีบไปก่อนรีบไปเขาเกิดท่านผู้ชมฐานเขาอันตรายนั่นน่ะมาแล้วมาแล้วมั้ง เราดักตรงเนี้ยดักใจเย็น ดักมุมนี้เลย สวยมา เอ้ยอย่าเบียดดิ โอ้โหโดน เพื่อนเราไม่ไหวจริง1ตาย12อ่ะเพื่อนโอ้โหเพื่อนโหดจัดเลย โหดแบบ โหดโคตรโหดเลยเพื่อน <laughs> ขอบคุณมากที่ช่วยยืนดูนะเพื่อน1ตาย12เนี่ยคือไม่น่าจะไหวอ่ะเขาไม่น่าจะสู้ได้ ไม่ต้องถามแล้ว ว่าเขาสู้ได้ไหมนะครับ <laughs> ยับเยินเลยนะครับไม่ใช่ยับธรรมดานะเขาเรียกว่ายับเยินนะครับ โอ้โหใจเย็นดิ โอ้โหเกลียดมากเลยซอมบี้เนี่ย มันแรงอ่ะปืนซอมบี้อ่ะ เฮ้ย ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรเลย โอเคเรามาเล่นกันต่อเลยนะฮะเฮ้ยใจเย็น เมื่อกี้ผมหลุดแล้วผมมาเข้าใหม่นะครับแล้วก็อัดต่อเลยนะครับนะ ใช้ปืนโกงนะซอมบี้นะไปจิกมานะครับจิกมาจากฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้นะครับจิกมาจากคนนี้เลยนะครับ2-2ครับตอนนี้ทีมเรานำอยู่เยอะเลยนะ โอเค2 นาทีละเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหไม่โดนเลยยิง เช็ดคีย์บอร์ดก่อน โอเค เฮ้ยจ้าเอ๋จิกปืนหน่อย อยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยการนั่งหรือว่าการกดชิปเนี่ยมันจะเก็บเสียงได้ดี สวย มาแล้วมาแล้วระวังระวัง โดนแล้วโดนนัดหนึ่งแล้ว ไม่ตายอีก โอ้โหโดนโจมตีข้างหลังฮะ ทางนี้แน่นอน 100% นั่นไง ตายไว้ไม่มี สวย โอ้โหยิงแม่นมากเลย2 นัดตาย โอ้โหผมยิงไม่แม่นเท่าเขาอ่ะ เขายิงแม่นจริงนะผมว่า macro ท่านผู้ชมมาดูนะ macro นี่ฮะนี่คือ macro โอ้ไม่ใช่ macro คนนี้ไม่ได้เล่น macro ครับเขาเล่นธรรมดานี่แหละเก่งมากเลย ผมคิดว่าเขาใช้ macro นะมันสับไวเกินไป ดูฮะดูเขาสับมันผิดปกติเปล่าวะดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่แป๊บนึง ไอ้เหี้ย macro มันผมดูเมื่อกี้ไม่ใช่ macro แต่เนี่ย macro แต่มันผมสับแบบเนี้ยมันไม่ใช่ macro ไง ของเขาเอา macro แล้วนั่นน่ะไอตัวเนี้ยเล่น macro นั่นน่ะ macro เห็นไหมกระสุนมันจะลั่นไวเราก็ไม่ต้องออกไป ยืนนิ่งโอเค ทุกวันนี้มันมีคนเล่น macro เยอะมันคนก็เลิกเล่นไปเยอะแล้วยังมาเล่น macro อีก มันน่าเกลียดเกินนะเล่น macro นะครับ มาโอเค ยืนนิ่ง ปืนทอง เวลาจะหมดแล้วโอ้โหมาถึงก็จะเอเลย เอาเขายืนนิ่งอ่ะ เขาไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้วมา รีบไปรีบไปเขาเกิดแล้วเขาเกิดแล้วท่านผู้ชม นั่นไงเกิดตรงนี้ โอ้โหรีบหนีก่อน9 8 7 6 5 4 3 2ใครว่าผมหนี โอ้หนีไม่พ้น โอเคครับสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะขอบคุณครับ